Screen time can weaken communication. การใช้เวลาหน้าจอสามารถทำให้การสื่อสารแย่ลง Watching too much T V or screen content can make us passive. การดูนะคะ watching too much T V การดูทีวีมากเกินไป หรือดูคอนเทนต์ในหน้าจอนะคะ ทั้งการดูทีวี ทั้งการดูคอนเทนต์ในหน้าจอ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าเราดูมากเกินไป สามารถทำให้เรา passive เป็นคนที่เฉื่อยชานะคะเฉื่อยชา We just watch without talking or thinking deeply. เพราะว่านะคะเราเพียงแค่ดู โดยที่นะคะโดยไม่โดยไม่พูด หรือคิดอย่างลึกซึ้งอ่ะพอเรานะคะดูหน้าจอเยอะๆ ดูทีวีเยอะๆ ดูโทรศัพท์เยอะๆเนี่ยนะคะ มันทำให้เราอะอยู่นิ่งๆ มันจะติดความแบบเฉื่อยชานะคะ ดังนั้นเวลาคุยกับใครหรือว่าคิดอะไรเนี่ยก็จะทำแค่ผ่านๆ ไม่ได้ทำแบบลงในรายละเอียดนะคะ ไม่ลึกซึ้งนะคะ This can hurt our natural communication and social skills. ซึ่งสิ่งนี้นะคะสามารถ hurt อ่าส่งผลเสียนะคะ หรือว่าทำลาย ทำลาย ทักษะในการสื่อสาร และการเข้าสังคมตามธรรมชาติของเรา Even background T V has an effect. แม้กระทั่ง background T V คำว่า background T V ก็คือการเปิดทีวีทิ้งไว้นะคะ เปิดทิ้งไว้เลยแบบไม่ได้ตั้งใจดูอย่างเงี้ยนะคะ เปิดไว้แบบเป็นแบบประกอบสร้างบรรยากาศเฉยๆเนี่ยนะคะ ก็มี effect นะคะ มีผลเสียนะคะ มีผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ A study found that parents speak only about two hundred words per hour to their children when T V is on.
อ่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่าพ่อแม่พูดคุยนะคะ พูดคุยกับลูกๆของพวกเขาแค่ประมาณ สองร้อย คำต่อชั่วโมง ในตอนที่เปิดทีวีนะคะ ตอนในการที่เราเปิดทีวีทิ้งไว้เนี่ยนะคะ มันทำให้พ่อแม่คุยกับลูกในหนึ่งชั่วโมงคุยแค่ สองร้อย คำนะคะ ที่เขาไปเก็บข้อมูลมา But about one thousand words when it's off. แต่นะคะพ่อแม่พูดคุยกับลูกเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน คำ เมื่อ it's off ก็คือทีวีปิดนะคะ ก็หมายถึงว่าในกรณีที่ในบ้านเปิดทีวีไว้เนี่ยนะคะ พ่อแม่จะคุยกับลูกเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงจะคุยแค่ประมาณ สองร้อย คำ แต่ถ้าเราปิดทีวีนะคะ พ่อแม่จะคุยกับลูกนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน คำ อ่ะ ซึ่งถือว่าเป็น ห้า เท่านะคะ หมายความว่าถ้าเราเปิดทีวีทิ้งไว้ในบ้าน อ่ะ ทำให้เราคุยกับลูกน้อยลง ห้า เท่านะคะ ซึ่งจริงอ่ะ การพูดคุยกันในครอบครัวมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ซึ่งก็จริงๆแล้วอย่างครูแตงสอนเด็กๆเยอะๆเนี่ยนะคะ การที่เราพูดคุยกับลูกนะคะ มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมองนะคะ สังเกตว่าถ้าเราพูดคุยกับลูกเยอะๆ เขาจะเป็นคนที่มีทักษะทางด้านภาษาดีนะคะ เพราะว่าเขาได้ฝึกใช้ ได้ฝึกคิด ได้ฝึกพูด ได้ฝึกใช้นะคะ อยู่ตลอดนะคะ แต่ถ้าหากคือสมัยนี้มันมีโอกาสที่ในครอบครัวเนี่ยนะคะ เราก็จะไม่ค่อยคุยกัน อ่า ซึ่งหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราไม่คุยกันก็คือการดูหน้าจอนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นผลเสียอีกอย่างหนึ่งของการดูหน้าจอนะคะ ที่ครูแตงมาทำคลิปสอนอ่านเรื่องที่เกี่ยวกับผลเสียของหน้าจอเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าเจอกับผลเสียของเรื่องนี้นะคะ มาเยอะมากๆ รู้สึกว่าเป็น เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องให้ข้อมูลนี้กับทุกๆคนนะคะ ว่ามันมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปเยอะมากๆในหลายๆเรื่องนะคะ และแค่เราลดการใช้หน้าจอลง ก็จะทำให้หลายๆปัญหาดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว การติดการสื่อสารกันภายในครอบครัวนะคะ คือบางคนก็อยากจะให้ลูกเรียนเก่ง คิดอ่านอะไรได้ดีนะคะ คิดเป็นอะไรเงี้ย แต่แทบจะไม่คุยกันเลยนะคะ มันก็เหมือนเราไม่ได้ช่วยฝึกทักษะเหล่านี้ให้กับลูกนะคะ การที่เราไปใช้เงินเพื่อพาเขาไปเรียนพิเศษไปอะไรเยอะๆนะคะ สิ่งนั้นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ ครูตัง confirm ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ถ้าเราอยากจะลูกให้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 ลูกของเราอะเก่ง เรียนเก่ง คิดเก่ง พูดเก่ง กล้าพูด กล้าทำอะไรเงี้ย เราต้องช่วยในบ้านนะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ มีโอกาสที่จะช่วยฝึกให้เขาได้ทุกวัน ดังนั้นนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องการสื่อสารกันภายในครอบครัวนะคะอ่ะและในประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า talk more, watch less, connect better อ่ะการที่เราพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ การดูจอให้มันน้อยลงนะคะทำแค่สองอย่างนี้ก็จะช่วยให้การ connect มัน better การ connect คือการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เรื่องของการใช้หน้าจอผลเสียของการใช้หน้าจอ เดี๋ยวครูตังก็จะมีมาแชร์เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคือต้องต้องบอกตรงๆว่าเรื่องนี้นะคะครูตังเจอมากับตัวแทบจะตลอดเวลานะคะ และพอแนะนำอ่าแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่แก้ปัญหาในเรื่องของหน้าจอนะคะ แค่อย่างเดียวเนี่ยทำแค่อย่างเดียวเนี่ยนะคะ เด็กๆทุกคนดีขึ้นหมดนะคะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวก็ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ ยังไงลองเอาวิธีการที่เราอ่านนะคะ ไปปรับใช้แล้วทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์ได้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านข้อความนี้พร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ Screen time can weaken communication. Watching too much T V or screen content can make us passive. We just watch without talking or thinking deeply. This can hurt our natural communication and social skills. Even background T V has an effect. A study found that parents speak only about two hundred words per hour to their children when T V is on, but about one thousand words when it's off.
Talk more, watch less, connect better.